บท 77 ทูต 77.1 ขอสาบานต่อลมที่พัดออกมาติดต่อกัน 77.2 ขอสาบานต่อลมพายุที่พัดมาอย่างแรง 77.3 ขอสาบานต่อมลาอิกะที่อุ้มเมฆฝน 77.4 ขอสาบานต่อมลาอิกะที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จ 77.5 ขอสาบานต่อมลาอิกะที่นำมามอบแก่บรรดานบี 77.6 ด้วยการให้เหตุผลและการเตือนสำทับ 77.7 แท้จริงสิ่งที่พวกเจ้าถูกสัญญาไว้นั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 77.8 เมื่อดวงดาวถูกทำให้มืดลง 77.9 และเมื่อชั้นฟ้าถูกแยกออก 77.10 และเมื่อภูเขาถูกแตกออกเป็นผุยผง 77.11 และเมื่อบรรดารอซูลถูกรวมไว้ตามเวลาที่กำหนด 77.12 สำหรับวันไหนเล่าที่พวกเขาบรรดารอซูลถูกเลื่อนออกไป 77.13 สำหรับวันแห่งการตัดสิน 77.14 และอันใดเล่าให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตัดสินคืออะไร 77.15 ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ 77.16 เรามิได้ทำลายชนชาติรุ่นก่อนก่อนดอกหรือ 77.17 หลังจากนั้นเราได้ให้ชนชาติรุ่นหลังๆปฏิบัติตามพวกเขา 77.18 เช่นนั้นแหละเราได้ปฏิบัติแก่บรรดาอาชญากร 77.19 ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ 77.20 เรามิได้สร้างพวกเจ้าจากน้ำที่ต่ำต้อยไร้ค่า อสุจิ ดอกหรือ 77.21 แล้วเราได้ให้เข้าไปอยู่ในที่อันมั่นคง มดลูก 77.22 จนถึงกำหนดอันแน่นอน 77.23 ดังนั้นเราได้กำหนดไว้แล้วเราจึงเป็นผู้กำหนดที่ดีเลิศที่สุด 77.24 ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ 77.25 และเรามิได้ทำให้แผ่นดินนี้เป็นจุดรวมดอกหรือ 77.26 ทั้งคนเป็นและคนตาย 77.27 และในแผ่นดินเราได้ตั้งภูเขาไว้สูงตระหง่านและเราได้ให้พวกเจ้าดื่มน้ำจืดสนิท 77.28 ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ 77.29 จะมีเสียงกล่าวขึ้นว่าพวกเจ้าจงออกเดินไปยังที่พวกเจ้าเคยปฏิเสธ 77.30 จงออกเดินไปยังเงาควันสามแฉก 77.31 มันไม่ทำให้เกิดร่มและจะไม่ช่วยให้พ้นจากเปลวไฟได้ 77.32 แท้จริงมันจะพ่นประกายออกมา มีขนาดเท่าป้อมปราการ 77.33 ประหนึ่งมัน ประกายนั้นเป็นอูฐสีเหลืองเข้ม 77.34 ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ 77.35 นี่คือวันที่พวกเขาไม่สามารถจะพูดออกมาได้ 77.36 และจะไม่เปิดโอกาสให้แก่พวกเขาเพื่อแก้ตัว 77.37 ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ 77.38 นี่คือวันแห่งการตัดสินเราได้รวบรวมพวกเจ้าไว้กับชนชาติรุ่นก่อนๆ 77.39 ดังนั้นถ้าพวกเจ้ามีแผนอุบายอันใดก็จงวางแผนต่อข้า 77.40 ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ 77.41 แท้จริงบรรดาผู้ยำเกรงจะอยู่ท่ามกลางร่มเงาและน้ำพุ 77.42 และผลไม้ตามที่พวกเขาต้องการ 77.43 พวกเจ้าจงกินจงดื่มอย่างสบายใจตามที่พวกเจ้าได้กระทำไว้ 77.44 แท้จริงเช่นนั้นแหละเราจะตอบแทนผู้กระทำความดีทั้งหลาย 77.45 ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ 77.46 พวกเจ้าจงกินและรื่นรมเพียงเล็กน้อย แท้จริงพวกเจ้านั้นเป็นอาชญากร 77.47 ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ 77.48 เมื่อได้กล่าวแก่พวกเขาว่าจงเงรุกัวพวกเขาก็จะไม่รุกัว 77.49 ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ 77.50 ดังนั้นคำบอกเล่าอันใดเล่าหลังจาก Quran ที่พวกเขาจะศรัทธากัน